ก็อยากสักกล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้คลิปนี้ก็ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะคะ วันนี้ก็จะมาแจ้งข่าวร้ายที่เพิ่งได้ทราบมานะคะ ข่าวร้ายวันนี้ก็คือทางช่องบูมแรงนะคะ นี่ถ้าใครไม่รู้ก็ไม่รู้จะเป็นไปไหนมานะคะ ถ้าไม่รู้นะคะ โอเค วันนี้จะมาแต่งตัวเป็นอะไรดีนะ เป็นนักเรียนไม่สายฮา แต่งตัวน่ารักน่ารัก ทุกคนครูจะแจ้งข่าวร้ายให้ดูนะคะ เพราะว่าช่องบูมแรงจะปิด อาจะอ่านให้ฟังภายในสาม สอง หนึ่งยังไม่อ่านนะคะ หนึ่ง สอง สาม เรียนผู้ชมทุกท่าน ช่องบูมแมลง แปดสิบเก้า จะยุติการออกอากาศตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายน สองห้าหกหก ขอขอบคุณ ขอเอาไว้ขอขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชมและให้การสนับสนุนทางสถานีด้วยดีเสมอมา ทางสถานีนะดูโอ้ยทางสถานีหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้มอบจะได้มอบความบันเทิงให้ทุกท่านในโอกาสต่อไป และทุกท่านสามารถรับชมออนไลน์ต่อได้ที่ทาง เฟซบุ๊ก แล้วก็ YouTube บูมแมลงไทยแลนด์ แบบตอนแรกที่ได้ยินก็ใจเออใจเหี่ยแล้วเด้อว่าอยู่แล้วรู้ทุกคนชอบผมทรงนี้โซคือแบบเราหวังพึ่งมันสุดๆ ฉันรัก ฉันรักมันแต่มันกลับมาจากฉันไป โอ้โห ฉันไม่รู้จะคิดยังไงแล้ว สวัสดี วันนี้ฉันอยู่ในห้องแต่งตัวนะจ๊ะ วันนี้จะมาแต่งตัว เป็นอะไรดี จะเป็นฉันมีหมวกแล้วนี่หว่าเปลี่ยนชุดดีกว่า ชุดสุดท้ายล่ะ ชุดสุดท้าย ชุดผู้หญิงคือเยอะมาก ชุดสุดท้ายยังไม่ได้ปลดล็อกให้นะ นี่เราชอบชุดนี้มากเลย ชุดนี้มันน่ารักกุ๊กกิ๊กดี นี่ทรงผมก็มีเยอะเหมือนกันอะไรให้ดูนะว่าต้องใส่ผมแบบนี้ปะสวยนะแบบเนี้ย แต่เราไม่ชอบแบบนั้นนะสิ แบบนี้สีฟ้า เพราะว่าเราชอบสีฟ้าฉันคือเจ้าหญิง แต่ไม่มีใครรู้ เม็ดตาสีฟ้า มีปีกเป็นนางฟ้าจุ๊จุ๊ ตาผู้ชายบ้าง ผู้ชายก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้วนะว่า ก็ใส่ชุดนี้แล้วหรอ ทรงนี้ดี ตาดี หมวกดี ใส่แมสผู้หญิงเลย ตาสีฟ้า ใส่ปีกนางฟ้าง่ายๆเหมือนกันเลย ตุ๊ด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  แต่ผู้ชายไม่ได้ใส่เสื้อกันหนาวดิ อันนี้ไหม อันนี้ อันนี้ อันไหนอะ อันนี้เหรอ ไม่ใช่ อันไหน อืม อันไหนจะแม่คุณ อันนี้เหรอ นี่เธอ นี่คือตัวของผู้ชายไหม ปีกน่ารักมาก แต่ไม่รู้ปีกงอกมาได้ไงนะ นี่ของผู้หญิง ปีก ผม โอ้ยมันหมุนช้าจังเลย นี่นะคะ ทั้งสองคนเป็นอย่างนี้เลย แมทก็ใส่ มงกุฎก็ใส่ นี่ ก็ขอเพียงแค่นี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องบูมแมลงด้วยนะ <laughs>